เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในโยกังนะครับผม วันนี้ก็มีดราม่ารวบรวมดราม่าของหมาฮัสกี้มาให้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตบอกนะครับ เจ้าหมาฮัสกี้เนี่ยได้มาจากอะไร อันนี้คนถามมาเยอะนะครับ หมาฮัสกี้ได้มาจากการลงทะเบียนล่วงหน้าครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มีปัญหาที่เขาดราม่ากันก็คือเจ้าฮาจิเนี่ย status มัน bug ซึ่งจริงๆมันมาแค่ศูนย์ดาว status bug ก็คืออ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เห็นไหม เอช พี บวก หกพัน บวกโจมตีป้องกันอย่างละสามร้อย ทีนี้มันก็เลยเก่งเกินไปไอ้อย่างของหมีอย่างเงี้ยหมีสายฟรีสายเติมน้อยปกติหมีก็หมุนประมาณพันหนึ่งใช่ไหมมาพันกว่าใส่ฮัสกี้ไปหมีหมุน สามพัน กว่าเลยอารมณ์แบบตอนนี้เราเป็นสุลต่านเลยเห็นไหมซึ่ง เอ็กซ์ พี เราฆ่าเร็วเห็นไหมครับมันก็จะไวมันจะได้ถึง สองแสนห้าหมื่น เกือบ สามแสน ซึ่งไวมากนะโอ้โหหมีเข้าใจแล้วสุลต่านทำไมเขาเวลไวนะ แต่ปกติถ้าเกิดหมีไม่ได้ใส่ฮัสกี้ก็ได้แค่แสนสามแสนห้าเองประมาณนี้นะครับ เอาล่ะก็ตอนนี้ทางทีมงานก็ประกาศขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ ชื่นใจได้เลยนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายหนึ่งเขาก็จะปรับหมาฮัสกี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆก็ใช้ให้จุกๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตรวบรวมประเด็นดราม่าแล้วก็การเปิดกล่องสามร้อยกล่องต่อหนึ่งวันหาจากไหนเปิดแล้วคุ้มไหมแล้วก็เป็นในส่วนดาบอธรรมแปดสิบตอนนี้ราคาหยวนเท่าไหร่ขายบาทเท่าไหร่นะครับก็หมีก็ได้มาเล่มหนึ่งครับแต่ว่าหมีขายนะ ทำไมหมีขายเพราะว่าเดี๋ยวหมีมองว่าเดี๋ยวมันก็พอมีคน drop เรื่อยๆมันก็จะต้องราคาตกตามฉบับของเกมอยู่แล้วเพราะนั้น เราได้มาเราขายตอนนี้เราเราก็ได้เงินฟรีถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแปะกระทู้ยอดฮาเลยนะของหมาฮัสกี้คุงนะครับผม ห่วยแตกชิบหายเอ่ยส่วนใหญ่คนบ่นจะเป็นสุลต่านที่เขาแบบเติม สามหมื่น ห้าหมื่น สองแสน สามแสนไปอ่ะคือสายฟรีใส่ไปแล้วเก่งเท่าสุลต่านสุลต่านไม่พอใจประมาณนี้นะครับ ก็ห่วยแตกชิบหายเกมเปิดได้มีกี่วันผมเติมเงินทำของแทบตายสุดท้ายก็แจกหมาให้สายฟรีมาเวลกันเติมทำเติมของไปทำตีเรือเวลหกสิบแปดได้หมด ไปเท่าไหร่สุดท้ายมาแจกหมาปัญญาอ่อนหมาตัวเดียว หนึ่งพัน เริ่มเมื่อก่อนฟาร์มได้ defense ต้องหกร้อยห้าสิบทำแบบนี้หักหลังคนเติมหรือเปล่าเออไม่ได้เลยสุลต่าน สุลต่านโกรธครับไม่ได้เลยนะโอ้โห เออตะกี้หมีบอกไปแล้วใช่ไหมโค้ดได้จากจดหมายนะครับเนี่ยกดรับได้เลยพอเราลงทะเบียนล่วงหน้าได้เสร็จแล้วก็เอาหมาน้องฮัสกี้มากดที่ใส่ที่หมีบอกแค่นั้นเองครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ปรับ status มันก็กลายเป็นศูนย์ดาวก็ไม่ได้เวอร์วังนะครับ อ่านี่ก็ดราม่าอันที่หนึ่งนะครับผมก็ไอ้นะเขาก็บอกอยู่เลยว่าหกสิบตีไปตีข้ามมอนแปดสิบสี่มันทำได้จริงมันบวกสามร้อยห้าสิบนะก็จะมีคนกลัวคนอื่นเขาเก่งไม่ทันหรือไงเฮ้ออะไรแบบนี้นะฮ่าๆแล้วกัน นี่ครับขอบคุณน้องหมาไซบีเรียนครับผมสามารถยืนชนบอสกระบี่คนเดียวได้เลยโอ้โหตึงอย่างตึงเลยนะน้องหมาที่เพิ่มพลังสุดๆ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดู status เห็นไหมว่าอัลซ่าแจกน้องหมาแล้ว status สุดจะ โอ พี เลือดบวก สี่พัน ไม่ได้บวก สี่พัน บวก หกพัน นะครับโจมตีกับป้องกันมากกว่า สามร้อยห้าสิบอะที่หมีใส่คือสุดมากเลยนะใส่ไปนี่กูกลายเป็นซูเปอร์แมนเลยอะ <laughs> จากจากเมื่อวานนี่กลายเป็นยาจกนะครับใส่ทีกลายเป็นซูเปอร์แมนเลยอะไรอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ก็มีประกาศจากทางทีมงานก็คือเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผม เอ่อแล้วก็มีการในส่วนการแจกของขวัญเห็นว่ายาแสงเหนือยี่สิบสี่ยาเซียนห้าแจกเหรียญแจกทองให้เลยครับ <laughs> แต่ของแค่นี้รู้สึกยังน้อยไปนะทางทีมงานนี่มีแนะนำเอายา เอ็ก พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแจกคนละสิบเลยครับยา เอ็ก พี คูณยี่สิบแบบโค้ดอย่างนั้นนะเออเอามาแจกอย่างละสิบแค่นี้แหละผู้เล่นเงียบทุกคนเชื่อหมี อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตจบประเด็นของดราม่าฮัสกี้ไปนะครับมันก็มีอยู่แค่นี้แหละส่วนใหญ่คนก็เออสายฟรีสายเติมน้อยก็ถูกใจสิ่งนี้ครับแต่ว่าสายสุลต่านก็อาจจะออกมาไม่ยอมนะผมเติมเงินไปเยอะแล้วมึงมาเก่งเท่ากูได้อย่างไรมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีกล่องสมบัติแห่งชาตินะครับนี่หมีฟาร์มวันเดียวหมีได้อยู่สามร้อยกว่าเลยนะซึ่งหมียังไม่ได้เปิดเลยนะลองลองดูอยากทั้งวันนี่สามร้อยสามสิบสี่อันนะครับเงียบนี่ซึ่งจะทำยังไงหนึ่งวันให้ได้สามร้อยใช่ไหมครับแล้วก็พวกของเจ็ดสิบ แปดสิบที่หมีเปิดได้เนี่ยหมีก็หมีก็เปิดได้มาจากกล่องเนี่ยแหละ หมีทำยังไงใช่ไหมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไปฟาร์มเอา เอ็ก พี เยอะอะมันก็ต้องแข่งกับสุลต่านอย่างหมาจิ้งจอกอย่างตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหตอนนี้คนแม่งจะฆ่ากันตายอยู่แล้วเนี่ย หมีเคยไปรอบนึงอะ โอ้โหสุลต่านหวดกันชิบหายเลยกูว่าเออเออเออเอาเลยครับพี่ผมเนี่ย ทำยังไงได้กล่องไวให้เราพยายามหากอง monster ที่อยู่สามกองครับ อะไรก็ได้นะขอให้เลเวลพอๆกันแต่จริงๆเลเวลห่างก็ได้ครับเน้นค่าไวเราอันนี้คือขออนุญาตแนะนำว่าต้องเน้นค่าไวอย่างเดียวครับ อ่าอย่างจุดของหมีก็ได้นี่ที่หมีอยู่เนี่ยเนี่ยสามกองนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวหัวบอสเนี่ยสามตัวแล้วก็มีลูกเป็นสิบเลยซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะได้กล่องเร็วไม่กล่องเร็วมันอยู่ที่ว่าเราเคลียร์มอนไวหมีพูดถูกไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นทำไมใช่ไหมก็อย่างที่บอกหา monster สามสามกองกองนึงมันจะมีหัวหน้าบอสอยู่หนึ่งตัวถูกไหมครับแล้วก็มีลูกวิ่งกันเป็นหกเจ็ดแปดเก้าตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะตรงนี้มันได้น้อยนะตรงตรงที่หมีตะกี้มันเยอะกว่าแป๊บนึงนะครับ นี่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 ตรงนี้เลยครับนี่นี่เห็นนะเนี่ยพยายามอยู่กลางอยู่อยู่กลางระหว่างกองเนี่ยเอ๊ะเหมือนคนเขาจะเอาที่ไปแล้วฮะ เออเออเออเอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ก็ได้ครับนี่นี่นี่ตรงนี้เยอะดีนี่นี่เห็นนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เอาสรุปให้ฟังก็คือพยายามหา monster ที่อยู่สามกองแล้วลูกเยอะๆครับแล้วก็พยายามฆ่าเร็วให้ไวที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าไวเนี่ย เราก็ได้กล่องง่ายเพราะว่าเกมเนี้ยมันคิดกล่องเนี่ยจากลูกกับมอนหมดเลยนะกับกับหัวหน้ามอนก็ได้ลูกก็ได้ถ้าเกิดเราฆ่าไวเราก็ได้กล่องไวแค่นี้ครับจบแล้ว แต่เพื่อนๆอาจจะต้องแบบหาที่นะหาที่ในการเปิดอะแบบเออพยายามยืนอยู่ระหว่างกลางแล้วก็พยายามเออทำมอนค่าเฉลี่ยแบบค่ามินิเออหัวหน้าบอสตายสองตัวแล้วก็พยายามให้ลูกเนี่ยมันผัดเวียนเดินมาหาเราตลอดเราจะได้ไม่ต้องเดินอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้หมีบอกวิธีของหมีแล้วนะ เอาแล้วบางอย่างบางคนเฮ้ยเวลไวไปบอดจิ้งเอ่อจิ้งจอกเนี่ยเวลมันไวมันไวจริงหมีไม่เถียงนะแต่คืออย่างที่บอกอ้าวเฮียบอดชั่วโมงหนึ่งตีนมาอีกแล้วครึ่งชั่วโมงมาอีกแล้วเออเอาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าสามร้อยกล่องหมีได้อะไรบ้างนะครับหวังว่าจะได้ดาบแปดสิบอีกสักเล่มหนึ่งนะ หมีจะขายแบบฟินๆเลยหมีขายไปเล่มหนึ่งแล้วเดี๋ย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 วให้ดูนะครับ เอาเปิดร้อยกล่องก่อนแล้วกันแล้วก็เปทีเดียวเลย แปดสิบแปดสิบ หนึ่งร้อยกล่องต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่ได้แล้วครับมีขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน ใช่แล้วครับโอ้โห Luckybear คือมีสีแดงอันหนึ่งครับสีแดงบอกว่าจะเป็นดาบถ้าเป็นดาบก็สบายเลยได้อีกเล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเฮียเป็นธนูหกสิบแล้วว่ะ คือกล่องอะหมีดูนะมันมีโอกาสสุ่มของอะของแดงอะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบมันอยู่ที่ดวงอะเท่าที่หมีดูนะเพราะว่าแปดสิบหมีก็ออกมาหลายอ่ะกดหมดหมดเลยละกันเอ้ยมันได้แค่ทีละร้อยว่ะโอ้โห Luckybear ขึ้นสามโอ้ไม่มีแดงเลยว่ะโอ้โหตอนนี้จบสิ้นกันแล้ว โอ้โห แต่เพื่อนๆจะไปบอทมอนแปดสิบขึ้นไปก็ดีนะครับบอทมอนแปดสิบขึ้นไปก็ได้ มันก็น่าจะมีโอกาสตกเยอะกว่าถ้าเกิดแต่ว่าเลเวลหมีมันไม่ถึงไงถ้าเลเวลหมีถึงหมีก็ไปนะครับ โอ้ my god ตานี้ไม่ดีเลย ขออนุญาตเปิดหมดเลยแล้วกันว้าคือโอ้โหมีแดงเฮ้ยดาบเปิดไหเหรอ ไม่ใช่ครับดาบมันชื่อดาบอะไรวะอะไรทรงๆเลยหมีลืมชื่อแล้ว โอ้โห สามสิบห้ากล่องครับรู้สึกรอบนี้จะดวงไม่ดีเลยเมื่อวานนี้ดวงดีโคตรๆนี่เห็นไหมครับนี่ร้านของหมีที่มีขายอยู่ก็มีกระบี่ท็อปเหมือนกันเห็นไหมครับก็แต่หมีก็ได้อยู่หลายอันนะ เออ แถวบ้านเรียกแตกครับอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยหมีก็ได้ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนไม่ได้อะไรดีๆเลยอะ ปอกแขนเจ็ดสิบ อ่ะไม่เป็นไรครับเปิดเปิดขำๆไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอะ เหมือนกล่องโอโอโอบูบ็อกอะโอบูบ็อกแรกหน้าล็อกอะเพื่อนๆเคยเปิดไหม สรุปมีคือหมีเกลือครับรอบนี้ รอบนี้เกลือครับ อ่าเดี๋ยวเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูราคาดาบเจ็ดสิบแปดสิบกันแล้วกันนะครับตอนนี้เออเดี๋ยวเราเรามาดูราคาดาบมารอาธรรมแปดสิบวิธีดู top ไม่ top ดูยังไงใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดเป็นดาบเหล็กดินดูดวิญญาณเนี่ยเห็นไหมพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบหกอันเนี้ยไม่ top ครับถ้าเกิดเป็น top ต้องเป็นตัวนี้เห็นไหม นี่ดาบวัชระทลายฟ้าเห็นไหมครับสองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเราต้องซื้อดาบตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามาดูในราคาตลาดเนี่ยมีขายไปเล่มนึงนะมีขายไปอยู่เออเมื่อวาน สี่พัน ทอง สี่พัน เอ่อไอ้นั่นนะครับหยวนเป่า อ่าเพื่อนๆลองมาดูตรงนี้ได้ครับ ของเต็มอีกแล้วโอ้ย ก็ไม่แปลกครับเปิดไปต้องสามร้อยกว่ากล่องมันก็ได้แหวนหกสิบไหมเนี่ยเออแหวนหกสิบเอาไปขาย นี่นะครับเดี๋ยวมีเคลียร์ของทองทิ้งก่อนของทองเราไม่ได้ขายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนราคาดาบนะตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถกดเช็คดูตรงนี้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ทราบนะครับแปดสิบอ่ะกดรูดเข้าไป นี่ดาบ top ครับขายอยู่ สี่พันห้าร้อย เมื่อวานมีขายไป สี่พัน เห็นไหมเครื่องประดับเลเวลแปดสิบนี่นักดาบทำสองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่คือดาบ top ตอนนี้ตกอยู่ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย หยวนเป่าถ้าขายเป็นบาทก็ประมาณ พัน ถึง สองพัน อ่ะ พันห้าร้อย สองพัน อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่ดาบไม่ top โหคนนี้โคตรโคตรดวงดีเลยมีแม่ง top ไม่ top มีขายแทบทุกอย่างเลย โอ้ธรรมะก็มีอีกสุดยอดเลยนะนี่ดวงดีจริงๆเลย ถ้าทำมีนะถ้าได้มาตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รีบนะก็เอาขายก่อนได้ตั้ง สี่พัน แต่ถ้ารีบจะใส่ก่อนก็จัดไปได้ครับ แต่หมีมองว่าอีกไม่นานก็ขายเกลื่อนครับราคาก็ตกอยู่แล้วเพราะนั้นเราควรขายแบบตอนนี้จะดีกว่าถูกไหมครับเราแล้วราคา โอ้อันนี้ดาบไม่ top นะเขาขายเป็นราคา top อันนี้เขาอาจจะเข้าใจผิดเขาเรียกว่าเขาได้ดาบ top ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ top นะใจเย็นๆนะเพื่อนๆเมื่อวานหมีไม่ได้เวลเลยอ่ะมันมันหลุดอะแล้วหมีเล่นเกมอื่นนะครับเลยโอ้โหเลยว่าช้าเลยตอนนี้แต่ไม่เป็นไรหมีก็เล่นขำๆแล้วตอนนี้ เล่นทำไกด์ช่วยคนได้ก็พอใจแล้ว อ่ะสรุปตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พัน หยวนนะครับแล้วก็ถ้าราคาบาทมีเห็นเขาขายอยู่ประมาณ พันห้าร้อย สองพัน ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็พยายามฟาร์มสามกองแล้วก็ให้เพื่อนดวงดี ให้พยายามดวงดีแค่นั้นเองครับให้พยายามดวงดีเดี๋ยวมันก็จะ drop อ้าวอะไรคนนี้มาไงครับเนี่ยโอ้พี่ชายใจเย็นๆ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเออตรงนี้ก็ได้ นะครับพยายามเอาให้สามกองแค่นั้นครับแล้วก็ปั่นเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอ่อเลเวลประมาณสักเจ็ดแปดเจ็ดเก้าก็ข้ามมอนมอนไปแปดเอ็ดเลยก็ได้ครับบารีหมีเวลยังไม่ถึงก็เลยเอาเอาตรงนี้ไปแล้วมันก็ฆ่าง่ายดี อย่างที่บอกครับอยากจะได้กล่องเยอะก็อยู่ที่ว่าเราวนสามกองแล้วก็ฆ่ามอนเยอะๆแค่นั้นโอกาสจะ drop เยอะกว่าอ่ะเรียบร้อยครับก็ขอให้คนเล่นเกมโยกังอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ